เดินขายหมึกปิ้งอยู่ข้างล่างตัวนะคุณนก ก็ไม่ใช่นะ ไม่มีใครแล้ว แม่ กลางค่ำกลางคืนใส่แว่นกันแดด ทำอะไรอ่ะ
อย่าดำ
อะไรวะ
แว่นกันแดด เอามาทาตัว
เฮ้ย มึงใช่คุณนกเปล่า
ฮะ
ใช่คุณนกเปล่าถ้าใช่เข้าไปถ้าเกิดไม่ใช่จะไปไหนก็ไปเลยไป หายแต่งตัวเป็นไฟเขียวไฟแดงเลย
ไม่พ้นสายมือกูหรอก มึง
อย่าดึงเสื้อ
พูดมากเกินไปแล้ว
ไอพี่ผมโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ
มึงอยากให้กูต้องกลับไปติดคุกอย่างเก่านะ
ทำไมพี่
กูเนี่ย11 ปีนะเว้ย
ติดคุกมา11 ปี
เออ
คดีอะไรอ่ะ
เยี่ยวใส่หม้อก๋วยเตี๋ยว
พี่โหดมากเลยอ่ะ
โหดดีวะ
พี่เกิดวันจันทร์ปะเนี่ย
ทำไม
ฟันพี่เหลืองจังเลยอ่ะ
รักในหลวง เฮ้ยเฮ้ย ไปยืนที่อื่นดิไป
ทำไมอ่ะ
กูจะแขวนเสื้อ มึงก็ไปแขวนที่
ไปที่อื่น
กูสั่งนี่ไง พี่ไม่ได้เจอตั้งนานจำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
อ๋อมาแล้วโอ้ดีครับท่านประธาน